สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถที่ขับดีและก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ mg6 หนึ่งจุดแปด Turbo Sunroof Gear Auto ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาท ขอคนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้หรูหราดูดีเครื่องแรง แล้วก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะ ได้รถสีเทาดำค่ะ ท็อปสุดเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ turbo นะ มีซันรูฟด้วยนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีแดงเข้มเลยค่ะ ปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า airbag abs กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ กุญแจกดสตาร์ทนะคะหรูหราดูดีค่ะคันนี้ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ body สวยมากๆเลยค่ะ เบาะสวยมากๆเลย มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงนะคะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้เป็นแฮชแบ็กนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ มีมูนรูฟไฟฟ้าด้วยค่ะหรูหราดูดีค่ะ ปี สองพันสิบเก้า สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องแรงสุดๆ ขับดีสุดๆ body สวยสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริงๆค่ะคันนี้ mg6 เครื่องยนต์ พันแปด turbo ค่ะ หรูหรามากๆเลยนะคะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันแปด turbo ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี เอส ไอ นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดี น่าใช้ค่ะ ขับดีมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดมากๆเลยนะคะ ดื่มน้ำไม่เยอะนะคะ บ๊ายบายค่ะ